สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีก เบิ่งเสียงรถเบรกเลยค่ะ <laughs> มันมาลงท้ายกับคำว่าจ้า กับเอื้อยตุ๊กตาพอดีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับเอื้อย Tutaphafan อยู่นำสวนหลังเฮือนเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีค่ะ เอื้อยก็นึกว่าแดดพันน่ะออก 3-4 นาที เพราะมันอยู่เหิง อยู่เหิง เอื้อยก็เลยเปิดประตูออกมา ทีแรกว่าพันนั้นหนาวขนาดใดค่ะ ก็เลยพอใช้ได้อยู่ค่ะ เลยบ่ได้ไปเสื้อยอดหนา พอดีมานั่งแล้วลมบ่ค่อยมี แล้วเป็นอากาศอุ่นๆ เป็นอากาศอุ่นๆ เอื้อยก็น่ะพามานั่งตากแดดเนาะจ้ะเนาะ มานั่งตากแดดกับเอื้อยจักหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอากาศดีนะคะ ช่วงนี้ ลมก็บ่ค่อยมีปานใด มีค่ะ แต่ว่าน้อยๆ นะคะ มันบ่ได้พัดแฮง พันแดดพันออก พันมีแฮง มีแฮงเด้อค่ะ มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ สวนหลังเฮือนจ้ะ สวนหลังเฮือน อากาศดีขนาดค่ะมื้อนี้ อากาศสดชื่นเนาะจ้ะเนาะ สดชื่นก็เงียบๆ ค่ะ ตอนนี้เงียบๆ ทางเด็กน้อยเพิ่นยังบ่เลิกโรงเรียน ว่าหั่น จักหน่อยเพิ่นก็เจี๊ยวจ๊าวมาแล้วค่ะ วัยรุ่นนั้นก็ขี่จักรยานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ่อกับแม่เพิ่นไปรับเนาะค่ะเนาะ ย่างมาทางนี้ก็เสียงเจี๊ยวจ๊าวจักตะเหลือเนาะค่ะเนาะ ม่วน <laughs> มื้อนี้มันยังบ่ฮอดเวลา มันก็เลยเป็นเงียบๆ เงียบๆ ก็สบายค่ะ อากาศก็ลมเย็นๆ ท้องฟ้าสดใสเด้อค่ะ พี่ก้อนเมฆก็บ่ค่อยหนาปานใดมื้อนี้ พันก็แสงแดดพันก็ส่องอุ่นๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็นี่นะคะ นี่ก็เข้ารับก้อนเมฆไปหน่อยหนึ่งค่ะนี่ ก้อนเมฆบ่หนา แต่ว่าพันก็ผ่าน มันเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ นี่พันก็ เดี๋ยวก็พันก็ค่อยออกมาค่ะ นี่แสงพระอาทิตย์ แต่ว่าสำหรับเอื้อยตุ๊กตา ทางเฮือนเอื้อยอยู่นี่มันสิเป็นอากาศดีค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ ฝนบ่มีนำค่ะ ก็พามานั่งตากแดด เอื้อยน่ะใส่เรื่องเธอฟังค่ะ ใส่เรื่องตื่นเถิดเนาะค่ะเนาะ ตื่นเถิดนี่คือว่า กลางคืนก็คือมันมืดเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเวลานอนเนาะค่ะเนาะ กลางวันก็เป็นเวลา ตื่นมาทำงานค่ะ แต่ว่ามันก็บ่แบบหั้นทุกคนแม่นบ่คะ เพราะว่าบางครั้งก็กลางวันลางคนมันก็นอนเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ากลางคืนมันทำงานซี้นะ ลางคนก็เข้างานเป็นกะเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ทำงานกลางวัน กลางคืนก็นอน อันนี้มันเป็นอันธรรมชาติของคนทั่วไปเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่งานนะคะ เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยอันโลกอันไปสังคมไปเร็วเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็บ่จำเป็นจะต้องออกไปทำงานอันที่อื่น ทำอยู่นำเฮือนก็เป็นเฮือนเป็นออฟฟิศก็มีเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เด้อ อันนี้ก็เอื้อยบ่ได้เว้าอันพาดพิงถึงเผอนะคะ แต่เอื้อยใช้ให้ฟัง คือว่าตื่นเถิดนี่ค่ะ อันนี้กรณีนี้เป็นกรณีการเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะ ตื่นเถิดนี่เอื้อยนะเว้า อันนี้มันเกิดกับครอบครัวของเอื้อยเด้อค่ะ อันเพิ่งจะเกิดอันอาทิตย์นี้ค่ะ ที่เอื้อยตุ๊กตาว่าตื่นเถิด ตื่น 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 ปลุกเฮอตื่นนั่นน่ะค่ะ ก็คือเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นก็ดีๆ อยู่เด้อค่ะ เอื้อยใหญ่ดอกค่ะ เอื้อยใหญ่ก็ปานแม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ดีๆ อยู่ค่ะ บัดนี้แล้วเพิ่นลดอัน ก็เพิ่นก็บ่ได้อยู่เมืองไทยดอกค่ะ เพิ่นอยู่ต่างประเทศคือกัน แต่บ่ได้อยู่นำประเทศเอื้อยเด้อ แต่อยู่อีกไปทางพู้น ก็ห่างกันไป 3-4 ชั่วโมงค่ะ คุยกันอยู่เด้อค่ะ อันมื้อก่อนน่ะกัน ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คุยกันอยู่ค่ะ คุยกันก็ตามภาษาเอื้อยน้องเนาะค่ะเนาะ อันสวัสดีกันก็บ่ได้คุยกันหมดมื้อ เพราะว่าต่างคนต่างมีงานเอ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่เอ็ดงานแล้วก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ตามสไตล์ เอื้อยก็เอ็ดงานสวนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยบ่ได้ทำงานแล้ว เอื้อยอันเออร์ลี่แล้วซี้นี่ค่ะ แต่ว่าพี่สาวเอื้อยหั้นเพิ่นบ่ได้ทำงาน เพิ่นไปตามสามีเพิ่น ก็คุยกันอยู่ค่ะ บัดนี้ตื่นอีกมาอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ้ายเขยเลยโทรมาว่าเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลก็เพิ่นก็เฮอออกซิเจน เฮอเตอเนาะค่ะเนาะ ก็ไปตรวจก็ค่อยยังชั่วขึ้น มื้อที่สองเนาะค่ะเนาะ มื้อที่สามเพิ่นเลยโทรมาบอก เพิ่นก็น่าตกใจหั้นล่ะค่ะ เพราะว่าอันเข้าห้อง ICU ค่ะ เอื้อยของเอื้อยตุ๊กตานี่ เอื้อยก็ตกกะใจหมดเลยค่ะ ตกกะใจก็คือเฮา เพราะว่าเฮาคุยกันอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เป็นแต่ว่าเหตุการณ์มันการเจ็บป่วยนี่ ถึงเอื้อยถึงมาใช้ให้ฟังนะคะ การเจ็บป่วยนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกคน เข้าห้อง ICU เพิ่นก็เลยเสิร์ฟออกซิเจนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่น คือเพิ่นนอนหลับไปเลยซี้ค่ะ เพิ่นบ่ตื่น อันก็จักไห้จักฮ้องแล้วเนาะค่ะเนาะ คุยกัน อันความรักมันมีต่อกันเยอะเนาะค่ะเนาะ ทั้งรักทางอันเลือดเนื้อเชื้อไขเนาะค่ะเนาะ รักทางอันเป็นเอื้อย เอื้อยก็คือแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่เอื้อยนี่เพิ่นเสียไปนานแล้วค่ะ เอื้อยของเอื้อยนี่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ ก็ตกกะใจ ก็จักไห้จักฮ้องเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ไกลกัน ไปมาหากันก็ยาก เพราะว่ามันเป็นสังคมการติดเชื้อแม่นบ่คะ เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นว่าไปหากันง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันแต่ละประเทศก็ยังบ่ได้เปิดเต็มที่ว่างั้นเถาะปะ ก็มีแต่ขอบคุณอันโทรศัพท์ค่ะ เบอร์ถือที่ว่าได้เฮอคุยกัน ได้เว้า ได้ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ ทางแฟนมันก็ตกใจค่ะ อ้ายเขยเอื้อยมันก็ตกใจ เพราะว่าอันบ่มีเผอคิดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนมันดีๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ คนเฮาดีๆ อยู่ก็มันบ่แน่เด้อค่ะ คนที่เอื้อยเว้านี่ มันบ่แน่ ความเป็นมนุษย์นี่ค่ะเนาะ เกิดขึ้นได้ทุกที่แม่นบ่ ก็ถึงกระทั่งเวลานี้ก็ยังบ่ได้ฟื้นเด้อค่ะ ที่เอื้อยใช้ให้ฟังนี่ก็ได้ ก็เลยมารวมตัวกันอัดเสียงค่ะ อัดเสียงไปนี่คืออันอ้ายเขยเพิ่นก็ขอมานำเนาะค่ะ เอื้อยก็อัดเสียงไปที่เป็น voice นะคะ เข้าไปแล้วเพิ่นไปเปิดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ตอนใหม่ๆ เพิ่นก็บ่ให้เข้า เพราะว่ามันเป็นช่วงการติดเชื้อเนาะค่ะเนาะ ติดเชื้อแล้วเพิ่นก็ คือว่าห้องอัน ICU นี่ก็บ่แม่นว่าน่ะเข้าง่ายๆ ว่างั้นเถอะปะ ก็มาเมื่อวานนี้เพิ่นเลยเปิดให้เข้าไปเยี่ยมครึ่งชั่วโมง เห็นอ้ายเขยเพิ่นบอกใช้ให้ฟังเด้อ เอื้อยก็ใช้ให้ฟังนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเล่าให้ฟังเป็นบางอย่างเนาะค่ะ ก็บ่ได้แม่นหมดทุกอย่างนะคะ ที่ว่าอันทั่วๆ ไปเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาเอื้อยมาพามานั่งฟิงแดด มันเป็นอากาศดีสดชื่น เอื้อยก็เลยใช้ซี้เนี่ย ก็เมื่อวานนี้เข้าไปเยี่ยมเพิ่นก็ แต่ว่ามันยังบ่ตื่นค่ะ บ่ตื่น บ่ตื่นก็อ้ายเขยเพิ่นก็เศร้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอื้อยตุ๊กตาก็เศร้าเด้อค่ะ ครอบครัวเอื้อยตุ๊กตาก็เศร้า เพราะคนมันน้อยค่ะ เฮือนเอื้อยมันบ่ค่อยมี บ่ได้ค่อยอัน คนบ่หลายซี้ค่ะ แม่เอื้อยมีลูกอยู่หกคนเนาะค่ะเนาะ ก็เสียไปผู้หนึ่งก็เหลืออยู่ห้าคนค่ะ เหลือผู้ชายหนึ่ง แม่หญิงสี่เนาะค่ะเนาะ อันผู้อันใหญ่สุดนี่เพิ่นก็เข้าโรงพยาบาล ก็คือว่านอนหลับบ่ตื่นน่ะค่ะ นอนอัน คือเพิ่นเพลียเต็มที่ว่างั้นเถอะปะ ก็หมอเพิ่นก็เสิร์ฟออกซิเจนไว้เฮอค่ะ เสิร์ฟออกซิเจนอัน แต่ก็บ่แน่ว่าถ้าเพิ่นถอดออกซิเจนแล้วอัน ระบบหายใจเพิ่นสิเป็นปกติอยู่บ่ ไทเอื้อยก็ยังบ่รู้ค่ะ อันนี้เอื้อยก็รอฟังข่าวจากทางอ้ายเขยอยู่ค่ะ เพิ่นก็ยังบ่ได้โทรเข้า เพราะว่าเมื่อวานนี้เราพากันมารวมตัวกันอันอัดเสียงค่ะ เอ็ดเป็นแบบ voice เฮออ้ายเฮอน้องอยู่ทางบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อัดเสียงมา ลูกหลานที่ว่าอยากคุยนำอันเอื้อยของอันแม่ป้าเนาะค่ะเนาะ ก็อัดเสียงมา เอื้อยก็เลยส่งไปเฮอเพิ่นอัน เมื่อคืนนี้ก็งวดหนึ่งแล้วค่ะ แล้วมางวดสุดท้าย แล้วก่อนอันอ้ายเขยเอื้อยเพิ่นน่ะไปอัน เพิ่นเฮอเยี่ยมตอนช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ ก็เลย อันนี้ก็เลยเป็นช่วงการท่าอยู่ค่ะ ท่าลุ้นว่าเพิ่นน่ะเป็นสิเหลอเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ก็ เอื้อยแฮ่งอันเล่าสู่กันฟังค่ะ คำว่าอันผู้ใดเข้ามาแล้วว่า โอ้ เฮาบ่อยากฟังก็เลื่อนออกไปเด้อจ้ะเด้อ เอื้อยก็บ่ได้เว้าเตอเด้อ เอื้อยตุ๊กตาก็บ่ได้เว้า แต่อันแฮ่ง เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะ มันเกิดกับครอบครัวเอื้อย อันนี้ก็ได้ ก็เลยอันท่าอยู่ค่ะ เอื้อยก็ท่า ยังบ่ได้ฟังข่าวซ้ำค่ะ อ้ายเขยเพิ่น เอื้อยตุ๊กตาก็รวบรวมอันเสียงของอ้ายของน้องเนาะค่ะเนาะ ของอันลูกหลานเพิ่นส่งมา ก็ส่งไปหาทางไลน์เพิ่น แล้วก็เพิ่นไปเปิดให้เอื้อยของอันเอื้อยตุ๊กตาฟัง ว่าเพิ่นน่ะอันรับรู้อยู่บ่ซี้ค่ะ ก็น่า ก็เศร้าเด้อค่ะ ผู้เว้าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เศร้า เพราะว่าเฮาคุยกันเป็นคนอันแข็งแรงค่ะ เป็นคนแข็งแรง ทำงานเก่ง เพิ่นเป็นคนอันตัดเสื้อผ้า หยิบเสื้อผ้าซี้ค่ะ ออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าเก่งค่ะ ทำเก่ง ไปอยู่ต่างประเทศก็ครึ่งของชีวิตเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮาพั้นน้อยกว่าอยู่ต่างประเทศว่าซั่นไป 40 กว่าปีแล้วเด้อค่ะนะ 50 ปีแล้ว ก็ถือว่าอันอยู่เหิงเนาะค่ะเนาะ พูดตรงๆ ไปอยู่เหิงว่างั้นเถาะไป อยู่ต่างประเทศเหิง อันนี้เรามาเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นก็ เอื้อยก็ท่าอยู่ค่ะ เอื้อยก็ มื้อนี้เอื้อยก็บ่ได้ไปก็เลย ก็เรือเอื้อยก็บ่ได้ไปกับแฟนเอื้อย เพราะว่าแฟนเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ให้ไปนำดอกค่ะ เพราะว่าโตอยู่เฮือนซะนะคะ แต่แล้วอีกอย่างเอื้อยก็บ่ได้ซ่อยแต่เหลือพันใด มื้อนี้ก็พู้นแล้วก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์พู้นล่ะ เอื้อยจั่งไปนำ เอื้อยน่ะไปทาสี ทาสีท้องเรือ ถ้าว่ามันแฟนเอื้อยอันเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นไปซ่อยอันงานของอันทางท่าเรือค่ะ ก็อีก 2-3 มื้อก็จั่งแล้วเพิ่นบอก ก็พอดีช่วงเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาเพิ่นบ่สบายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยท่าว่าอันทางฝ่ายอ้ายเขยนี่เพิ่นน่ะส่งข้อมูลมาว่าสิเหลอ ก็ยังบ่ได้อันโทรเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าต่างคนอัน เอื้อยก็เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โทรหลายๆ เฮาก็เพิ่นผู้หนึ่งก็โศกเศร้าเนาะค่ะ ทางเอื้อยก็โศกเศร้าคือกัน ครอบครัวของเอื้อยตุ๊กตาก็เศร้าค่ะ เพราะว่าอันเอื้อยก็คือแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาผู้ใหญ่เพิ่นไปหมดแล้วซี้เนี่ยค่ะ เอื้อยก็คือแม่ ก็จักก็นี่แต่ภาวนาหื้อเพิ่นนั้นผ่านไปด้วยดีค่ะ ถึงว่าเฮาก็มีแต่เอากำลังใจเข้าเนาะค่ะเนาะ กำลังใจเข้าซ่อยแม่นบ่คะ หื้อที่เพิ่นนอนหลับ หื้อเพิ่นตื่นเนาะค่ะเนาะ หื้อเพิ่นตื่น หื้อเพิ่นได้คุย ได้กลับมาเว้ามาคุยนำคือเก่าซี้นี่ค่ะ ก็เอื้อยก็บอกว่าอัน ถ้าว่าผู้เหลือฟังคลิปเอื้อยแล้วก็อ้ายน้องป้องปายเนาะค่ะเนาะ ไปหากันเด้อจ้ะเด้อ คุยกัน คุยกันเว้ากันตอนเวลาที่เฮาเว้านำกันได้เนาะจ้ะเนาะ เวลาเฮาอยากเว้านำอีกผู้หนึ่งบ่ตอบนี่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเด้อค่ะ แต่ว่าดีอยู่ค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ติดต่อกันดีอยู่ เว้ามานำสายอัน นำมือถือนี่คู่มื้อบอกสวัสดีกัน สวัสดีเด้อจ้า เป็นซิเหลอนอนหลับดีอยู่ว่าซี้นะคะ ตอนเช้าๆ พวกเอื้อยสิสวัสดีกันเกือบคู่มื้อ น้อยค่ะที่ว่าน่ะอันบ่สวัสดีนี่ ก็เว้นแต่ว่าเฮาน่ะออกไปฉุกเฉิน แต่ว่าเข้ามาตอนแลงก็ยังถามว่าเป็นซิเหลอมื้อนี้ซี้นี่ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ แต่ว่าอันกรณีที่ว่าละเพิ่นเป็นไข้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นรู้สึกบ่สบาย แฟนเพิ่นเลยส่งโรงพยาบาล ก็มันก็มีหลายกรณีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็น่ะ 70 แล้วล่ะค่ะ อันเอื้อยใหญ่ของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็บ่ติ แต่ว่าก็ยังบ่ถึงว่าอันเป็นวัยคุณสอ แต่ว่าก็ยังเป็นวัยที่ว่ายังสมบูรณ์อยู่ซี้นะคะ เพิ่นก็สมบูรณ์หมดเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเพิ่นอันบ่สบายบ่เตอ ก็คนเฮามันก็เป็นแด่เนาะค่ะ อันน้ำมูกไหล อันบ่ครั่นเนื้อครั่นโต หายใจบ่ออก ก็อึดๆ อัดๆ ซี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าเทื่อนี้ก็เป็นแฮง เป็นแฮงก็เลย อ้ายเขยเอื้อยก็เลยเอาส่ง ก็เลยนอนโรงพยาบาลก็น่าเท่าใดแล้วค่ะ อันนี้ก็มันก็น่าได้มื้อที่ 6 ล่ะ มื้อที่ 6 นี่ ประมาณ 2 มื้อค่ะ ที่ว่าเพิ่นอัน คือเพิ่นนอนแบบบ่ได้รู้เรื่องซี้ ก็มันใส่ออกซิเจนไว้ ใส่ออกซิเจนไว้เพื่อหายใจเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็มีแต่เฮอกำลังใจค่ะ กำลังใจที่ว่าเฮอเพิ่นตื่นแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ได้ฟังเสียงครอบครัวทางเอื้อยตุ๊กตา แล้วก็เสียงแฟนเพิ่น เพิ่นก็โชคดีค่ะ ที่ว่าแฟนเพิ่นเอาใจใส่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่กันสองคนผัวเมียเพิ่นเนาะ ก็เลยเอาใจใส่ มันก็เป็นความรัก ก็โชคดีไปค่ะ ก็ดูแลอย่างดีเด้อค่ะ เอื้อยก็ภูมิใจขนาดว่าอ้ายเขยนี่ก็ดูแลอย่างดี แต่ว่าสำคัญที่ว่าถ้าเวลาเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาเพิ่นฟื้นแล้วซี้นี่ เพิ่นสิเป็นแบบเหลอซี้ค่ะ ก็ยังบ่ได้มีผู้อันฮู้ค่ะ อันนี้เอื้อยก็เลยนั่งท่าอยู่ค่ะ เอื้อยก็มานั่ง ทีแรกเอื้อยก็ว่าน่ะบ่เล่าให้ฟังดอกค่ะ เอื้อยมานั่งเบิ่งมันอากาศดี แดดอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยมาใส่ให้ฟังค่ะ ก็มีแต่ข้อเตือนใจว่าอันพ่อแม่พี่น้อง อันพี่ๆ น้องๆ ยูทูบที่รักเนาะค่ะเนาะ หรือว่าบ่แม่นยูทูบก็เข้ามาเบิ่งอันนี้น้อยๆ ก็เข้ามาเจอคลิปเอื้อยก็ คำว่าอันบ่ได้ไปหากันก็โทรหากันเด้อจ้ะเด้อ อันอ้ายน้องอันป้องปายก็อย่าให้มันขาดกันเด้อค่ะ เฮอได้เว้านำกันเนาะค่ะเนาะ บัดเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วซี้นี่ ลางเทื่ออยากเว้านำ เว้าไปเพิ่นก็บ่ตอบ หรือว่าเพิ่นสิได้ยินอยู่บ่ซี้ ก็ถ้าเวลาไปเปิดเสียงอันฟอยซ์จากเสียงฟอยซ์ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มันก็อีกกรณีหนึ่งแม่นบ่อันนี้ค่ะ ค่ะ เอื้อยพามานั่งตากแดด เอื้อยก็เลยมาใส่เรื่องอันตื่น ตื่น ตื่นเถิด ปลุกให้ตื่นเนาะค่ะเนาะ บอกว่าตื่น ตื่นมาจากความฝันเนาะค่ะเนาะ ตื่นมาจากความฝัน ความอันงงงวย หรือว่าเฮาไปอันพักใจอยู่จุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่อยากตื่นนี่ก็ถ้าเห็นเสียงอ้ายเสียงน้องไปหาก็ต้องตื่นเนาะค่ะเด้อ กลับมาในกรณีของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ เฮอเพิ่นตื่นเนาะค่ะ เฮอเพิ่นกลับมาเป็นคนเก่าเนาะค่ะเนาะ เฮอได้เว้านำกัน ได้มาเอิ้นกัน ได้มาว่าโตเอ็ดตะเลออยู่ เป็นสิเลอมื้อนี้กินกาแฟแล้วบ่ ซี้นะค่ะ เฮาเพิ่นคิดฮอดกันเด้อค่ะ แม่นบ่ แฮ่งอันนี้ก็เอื้อยก็ใส่ให้ฟังค่ะ ก็บ่ต้องเว้าว่าเอื้อยมาจ่มเตอให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ก็บ่เว้าเตอเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งใส่แบบอันคลิปที่ว่าผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ฟังกันไปเนาะ ลมก็เริ่ม อารมณ์พัดมาแฮงนะคะ เป็นบางช่วง แต่มันก็ยังเป็นอากาศดีค่ะ ถือว่าใช้ได้เลย อ่ะ อันนี้ก็เรื่องอันที่ว่าเกิดขึ้นนำครอบครัวเอยค่ะ อันนี้ก็นะ ก็มีแต่ภาวนาหื้อเพิ่นตื่นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ หื้อเพิ่นตื่นขึ้นมา แล้วก็หื้อเพิ่นมีกำลังที่มันน่ะกลับมาเป็นคนเก่า ว่างั้นเถอะปะ ก็ได้คุยกันได้เว้ากัน ก็กลับมาหาคนรักเนาะ คนที่เฮารัก หรือว่าคนที่เพิ่นรักเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ เอยก็น่ะ อันนี้คลิปนี้เอยน่ะจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คำว่าเอยน่ะพาฟิงแดดก็เอยก็น่ะบ่ใช้อีกดอก เอยก็น่ะไปใช้อย่างอื่น บ่ใช้ เอยก็น่ะพานั่งซื่อๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ ฟังพี่นกร้องเพลงไปจักหน่อย ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ อันขอบคุณหลายๆค่ะ เว้าให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็แชร์ให้ฟังว่ามันเกิดแต่เลอขึ้นแด่ค่ะ ช่วงเวลา ณ จุดนี้อาทิตย์นี้เนาะจ้ะเนาะ อันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มารับฟัง แล้วมาเบิ่งเอย มาทักเอยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ